คลังแจง คนผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาท มากกว่า 4.2 ล้านคน พร้อมจ่ายทุกคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ล่าสุดยอดผู้ลงทะเบียนกว่า 28 ล้านคนแล้วนะคะจากการคัดกรองของระบบมีกลุ่มผู้ที่ผ่านเกณฑ์อยู่ 4.2 ล้านคน ซึ่งในกลุ่มนี้ก็ได้เริ่มโอนเงินเข้าบัญชีหรือว่าบัญชีพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2563 เรียบร้อยแล้วจำนวน 3.2 ล้านคนนะคะคิดเป็นจำนวนเงิน 1.6 หมื่นล้านบาทโดยกระทรวงการคลังก็ได้เร่งโอนเงินเยียวยาต่อเนื่องทุกวันทำการสำหรับในกลุ่มที่เหลืออีก 1 ล้านคนก็จะได้รับเงินเยียวยาภายในสัปดาห์นี้นะคะ พร้อมกันนี้กระทรวงการคลังก็ได้อธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับกลุ่มคนที่ผ่านเกณฑ์จำนวน 4.2 ล้านคนไม่ได้หมายความว่าตัวเลขจะหยุดอยู่แค่นี้ส่วนที่เหลือตกไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดเนื่องจากยังมีกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก 6.3 ล้านคนที่อยู่ระหว่างขอข้อมูลและผู้ลงทะเบียนที่อยู่ในเกณฑ์ดังกล่าวก็ทยอยเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วโดยระบบก็จะตรวจสอบสถานะต่อไปว่าสถานะของผู้ลงทะเบียนจะผ่านหรือไม่ผ่านเกณฑ์ฉะนั้นภายในสัปดาห์นี้ผลพิจารณาจะแล้วเสร็จก็จะมีคนผ่านเกณฑ์เพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ ขณะที่กลุ่มไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน 10.6 ล้านคนก็สามารถทบทวนสิทธิ์ได้นะคะถ้าทีมพิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วพบว่าประกอบอาชีพจริงตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์นะคะ ดังนั้นตัวเลขกลุ่มผู้ผ่านเกณฑ์จำนวน 4.2 ล้านคนเป็นตัวเลขในรอบแรกเท่านั้นในช่วง 2 สัปดาห์นี้ตัวเลขกลุ่มผู้ผ่านเกณฑ์จะทยอยเพิ่มขึ้นทุกวันและยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีเป้าหมายและข้อจำกัดว่าตัวเลขสุดท้ายของกลุ่มผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องเป็นเท่าไหร่ถ้าเป็นผู้มีคุณสมบัติผ่านหลักเกณฑ์ที่กำหนดรัฐบาลก็พร้อมจะเยียวยาทุกคนนายลวรณกล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ